สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียจะพาไป แลก รางวัลนะครับ ROV X โออิชิ นะครับ ใช้สองฝาโออิชินะครับ ใช้รหัสสองฝาโออิชินะครับ ใต้ฝาแลกหนึ่งของไอเทมนะครับ ในเกม ROV ครับ ทำยังไงเดี๋ยวติดตามชมในท้ายคลิปนะครับ ครับ สวัสดีครับ ต่อไปนี้เฮียจะพาไป แลกของรางวัลนะครับกับโออิชิ Green Tea นะครับ ก็คือตอนนี้โออิชินะครับจะมีโปรโมชั่นนะครับ ให้แลกไอเทมได้นะฮะของฝาใต้ฝาโออิชินะครับ ก็ถ้าเรา เล่น ROV นะครับ เราก็จะสามารถเอา รหัสใต้ฝาไปแลกที่ ที่ที่ในในเกมได้นะครับ ก็ขั้นแรกนะฮะเปิดมาหน้าแรกของ ROV นะครับ เรากดไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็ประกาศเกมนะฮะแถบด้านบนนะฮะเมนูที่สามประกาศเกมนะครับ แล้ว โออิชิ X ROV นะฮะคลิกเลยนะครับ ครับผมต่อไปพอมาถึงหน้านี้นะฮะเราก็กรอกชื่อนามสกุลอีเมลนะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับเลือกจังหวัดเพศและวันเกิดนะครับ แล้วก็ต้องอการสร้างบัญชีนี้ถ้าตกลงไปตกกดยอมรับไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามากรอกกันครับ โอเคครับหลังจากที่เรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มากดตกลงนะครับโอเคกดตกลงปุ๊บ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นกรอกรหัสใต้ฝาโออิชินะครับ โอเคครับ ลองแลกรางวัลดูนะครับ แลกรางวัลแล้วนะครับ ก็ ส่งอีกเพิ่มอีกหนึ่งรหัสนะครับเพื่อรับโออิชิหนึ่งกล่องนะฮะส่งส่งให้ครบสองรหัสถึงจะได้โออิชิบ็อกนะครับก็ส่งอันแรกนะฮะก็ ต้องกรอกอีกนะครับ คุณได้รับแล้วนะฮะ จะส่งเข้าไปที่ภายในกล่องของคุณภายใน สิบห้า นาทีนะครับผม ก็แค่นี้นะครับในการแลกรางวัลของ โออิชิ นะครับ ดูซิมีไหมอ่ะ มีละ ROV Reward เรามาลุ้นกันนะครับว่าได้ได้อะไร โอ้ ได้คัมภีร์ทั่วไปครับ ครับ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ ในการแลกไอเทมกับ โออิชิ กับและ เอ็กซ์ ROV ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ตามจนจบ ขอกดขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ